ดูแบบนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักยี่ห้อนี้ค่ะสำหรับ TECNO SPARK 6 มือถือตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกได้เลยนะคะว่าพอซีจับแล้วเนี่ยสเปคคุ้มค่า ราคาโอเคมากเล่นเกมโอเคค่ะ แบตเอ็ดมือถือตัวนี้ราคา 4,000 บาทจ่ายไปแล้วมีทอนอีกนะ ให้ใส่เสื้อเทาก็ใส่อะ
มีของให้รีวิวครับ
โอ้ กล่องอลังการมากเลยอะ คืออะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว วิวัฒนาการในการ unbox มันไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอคะ เฮ้ย มันเป็น quiz มันเป็น quiz Fast 10 for fast speed bigger than a piggy bank อ๋อ คือแต่ละอันนี้คือกล่องหมดเลย หูฟังงี้เหรอ หูฟัง in ear ไหนไหนไหนหมุนให้ครบ loop ก่อน พาม เฮ้ย แปรงแต่งหน้าของจริงเหรอ หรือแปรงปัดกล้องถ่ายรูปปะอ๋อเขาเขียน can wait to answer video call พี่เริ่มรู้แล้วแหละ นี่คือกล่องแบรนด์มือถือเหรอ
เป็นยี่ห้อดังจากแอฟริกาครับ
บอบอ นี่ค่ะ ของดีอยู่ตรงกลางเกาะมาลดีฟค่ะแทน โทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน TECNO SPARK 6 ดูจากกล่องอารังอาเร่มาขนาดนี้ มันดียังไง unbox ด้วยกันค่ะ มา จริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเด็นเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีแฟนๆหลายคนที่เข้ามาถาม บอกว่าแบบ อยากได้มือถือราคาประหยัดประหยัดแต่บางทีพอซื้อมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับโดนหลอกอะเรียกว่าบางยี่ห้อสเปคข้างกล่องไม่ตรงกับความเป็นจริง คือเหมือนกับเป็น Android รุ่นเก่ามันก็เคลมยากอะค่ะ ถ้าคุณเจอปัญหานี้นะคะสิ่งแนะนำให้คุณพิจารณาโทรศัพท์มือถือ 3 รุ่นนี้ มีชื่อว่า TECNO SPARK 6 มี 3 ซีรีส์นะคะก็คือ SPARK 6 SPARK 6 Go แล้วก็ SPARK 6 Air ค่ะ วันนี้ตัวที่ซีจับอยู่นี้จะเป็น TECNO SPARK 6 เฉยๆ หลายคนอาจจะแบบว่าคุณซีคะ TECNO Mobile เนี่ยคืออีหยังคะคือไผไม่รู้จักเลยอะไรอย่างงี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่โด่งดังในแถบแอฟริกามากๆ ซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์หรือเป็นผู้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลแมนซีด้วย ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าค่าตาเขาบ่อยๆนะคะ มั่นใจในตัวแบรนด์เขาได้ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า TECNO Mobile เนี่ยเขาให้สเปคมาคุ้มค่าจริงๆ ไม่ได้จกตากันนะคะ ซึ่งราคาก็เข้าถึงได้ ถามซิว่าโทรศัพท์มือถือตัวนี้เหมาะกับใครนะ คนที่กำลังจะมีโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกแต่มีbudget จำกัด ก็อาจจะเป็นมือถือที่ตอบโจทย์เพราะว่าสเปคเนี่ยไม่ได้ด้อยไปตามตัวราคาค่ะ มาดูจากหน้าตาดีไซน์ของตัวเครื่องแบบนี้นะ คือต้องบอกว่าค่อนข้างเกินราคามากทีเดียว อย่างดีไซน์กล้องเจาะรูด้านบนแบบนี้เนี่ย ตอนแรกที่จับขึ้นมาซีนึกว่าโทรศัพท์มือถือตัวนี้อย่างน้อยๆก็ต้องมีหลักหมื่นต้นหรืออะไรแบบนี้ แต่ราคาอยู่ที่แบบ 4,000 มีทอนงงมาก กล้องหน้าที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลด้วย โอ้ เยอะอยู่ ดีไซน์เครื่องด้านหลังเนี้ยดูโอเคเลยนะคะ เพราะว่าแบบพอมันเป็นกล้องแบบนี้เรารู้สึกว่าเออมันดูเป็นดีไซน์ของปี 2020 ดี มีการสแกนนิ้วมือที่อยู่บริเวณตรงนี้ด้วย ตินิดนึงก็คือว่าผู้หญิงจับแล้วคือจอใหญ่นะ รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักนิดนึง กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหลัก 16 ล้านพิกเซล Depth 2 ล้านพิกเซล Macro 2 ล้านพิกเซล และ AI Lens 2 ล้านพิกเซล มาดูโหมดกล้องนิดนึง คือการทำงานของกล้องก็ทำได้โอเคตามราคาค่ะ มีโหมด AI Body Shaping ที่จะบีบเอวให้เล็กลงได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้บีบแค่หน้าบีบเอวด้วยเนาะ แต่มีข้อสังเกตนิดนึง ถ้าใครใช้โหมดนี้ควรอยู่ห่างจากเสาโต๊ะบันไดนะคะ แล้วก็คานต่างๆ เพราะมันจะบีบให้สิ่งข้างๆของตัวเราเนี่ยเบี้ยวตามไปด้วยค่ะ แต่ที่ซีว้าวมาก ๆ เลยคือเขามีโหมดภาพถ่าย AR มาด้วย อันนี้น่ารักเลยมีให้เลือก 2 แบบมุ้งมิ้งใช่แบบแรกเป็นพวกแว่นหูกระต่ายโบหูสัตว์น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยวัยรุ่นน่าจะชอบ แบบที่ 2 ก็คือเป็นพวกหัวสัตว์การ์ตูนค่ะ เหมือนเราใช้เอฟเฟกต์ในไลน์ประมาณนั้นแหละ ส่วนภาพถ่ายโดยรวมก็จะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับมือถือในราคานี้ หน้าจอคุณเห็นใหญ่แบบนี้แต่เป็นจอ LCD นะคะ ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด HD+ ซึ่งถ้าเทียบกับมือถือ rate ราคานี้ถือว่าคุ้มมาก ๆ แล้ว แต่สิ่งที่คุณจะได้ดังต่อไปนี้ค่ะ คือแรม4กิกความจุ 64 กิก ชิปประมวลผลเป็น MediaTek Helio G70 ก็ขึ้นชื่อว่าทำงานได้ดีเป็นชิปเล่นเกมในรุ่นราคาประหยัดค่ะ แต่แค่พูดคงไม่ได้นะซีให้ทีมงานน้องๆในออฟฟิศลองไปใช้งานเล่นเกมกันดูพวกสายเกมทั้งหลาย เกมที่ทดสอบเป็นเกม ROV ปรับสุดทุกอย่างเท่าที่ปรับได้ frame rate นิ่ง ๆ นะคะ ดูแล้วก็ไม่ได้ตกไปจาก 30 เฟรมเลย แต่เปิดโหมด frame rate สูงไม่ได้ ส่วนเกม PUBG สามารถปรับ frame rate สูงที่ความละเอียด HD ได้นะซีเชื่อว่าที่หนักๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะคะเพราะแบตเตอรี่ให้มาตั้ง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะแต่ว่าด้านล่างหัวชาร์จของเขาเนี่ยยังเป็น micro USB ยังไม่ใช่ USB-C นะ เป็นสมาร์ทโฟนก็ต้องคิดเรื่องการเชื่อมต่อนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเชื่อมต่อตัว Wi-Fi 5G ซึ่งนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Bluetooth Audio Share ไอตัวนี้จะทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth มากกว่า 1 เครื่องค่ะ นอกจากนี้แกะกล่องออกมาเป็น HiOS 7 ซึ่งเป็น Android 10 มาตั้งแต่แกะกล่องเลยค่ะ ไม่ต้องถามว่าใช้งานได้นานหรือเปล่า ใช้งานได้นานแน่ ๆ ค่ะสำหรับ TECNO Spark 6 ตัวนี้มีมาให้เลือก 4 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีที่เป็น Ocean Blue ของซีจะเป็น Comet Black นะคะ แล้วก็มี Misty Violet แล้วก็ Dynamic Orange อีกด้วยราคาอยู่ที่ 3,990 บาท หรือจ่าย 4,000 ทอนอีก 10 บาทแน่ ราคาดีแบบนี้นะก็ไปซื้อได้ที่ตัวแทนของ s y n e x ทั่วประเทศไทย และช่องทางออนไลน์เร็วๆนี้น่าจะมีการวางจำหน่ายแล้วค่ะ ส่วนใครที่แบบแหมราคานี้แบรนด์ก็ใหม่อีกด้วย ซื้อแล้วจะส่งซ่อมส่งเคลมลำบากหรือเปล่า 5 ขั้นตอนง่ายๆตามนี้ มีคนมารับเคลมถึงบ้านเลยนะ โอ้อะไรจะขนาดนั้น ข้อที่1นะคะ add ไลน์หรือโทรไปหาทาง Car Care Service add ไลน์เสร็จแล้วก็แจ้งเข้าไปค่ะ ชื่อที่อยู่เลข IMEI ตัวเครื่องปัญหารวมไปถึงวันที่จะให้มารับเครื่อง เดี๋ยวสิ ยังไม่ซื้อบอกวิธีส่งซ่อมแล้วหรอ ข้อที่ 3 เดี๋ยว Flash Express เขาจะมารับเครื่องไปซ่อมถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะ ข้อที่ 4 พอเขาเก็บไปเขาก็จะไปตรวจเช็คดำเนินการซ่อมอะไรของเขา ข้อที่ 5 ค่ะ คุณก็ทำนั่นทำนี่ไปค่ะ ภายใน 7 วันรอรับเครื่องอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเอามาส่งคืนให้ค่ะ ว้าวแจ่มไปเลย บริการยุคนี้เยี่ยมที่สุด นอกจากซื้อของออนไลน์แล้ว ส่งซ่อมยังนั่งอยู่บ้าน ส่งได้ด้วยล่ะ การติดตามเครื่องง่ายๆเลยกลัวส่งไปแล้วอ้าวจะส่งเครื่องกลับมาคืนฉันเมื่อไหร่ ซ่อมไปถึงไหนแล้ว เขาก็มีแอปพลิเคชันที่เป็นตัวติดตามเครื่องของเราที่ชื่อว่า Call Care แล้วไง Call Care <laughs> เนี่ยนะติดตามเสร็จปุ๊บก็จะรู้เลยว่าเครื่องเราดำเนินการซ่อมใกล้จะส่งกลับมาที่มือเราแล้วค่ะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มาใหม่แต่คิดเอาไว้ละเอียดรอบคอบมาก เพราะบางทีพอมันยี่ห้อที่คนไม่รู้จักเนี่ย 1. พอทำตลาดราคาที่ถูก ซื้อง่ายราคาประหยัดแบบนี้ คนตัดสินใจง่าย 2. คนจะห่วงเรื่องซ่อมเรื่องซ่อมนี่ก็ง่ายอีกสะดวกอีกซีเชื่อว่าจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการซื้อโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดประหยัดให้กับหลาย ๆ คนได้เลยค่ะ เอาเป็นว่า TECNO SPARK 6 ตัวนี้เป็นมือถือใหม่ล่าสุดในประเทศไทยนะ ใหม่แค่ในประเทศไทยนะแอฟริกาก็รู้จักไปแล้ว แต่ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ราคาดีมีความคุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ โดยรวมแล้วซีว่าดีคุ้มราคาค่ะสำหรับใครที่ดูรีวิวซีเสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกด subscribe กดคอมเมนต์กดให้หมดทุกอย่างนะคะ ขอบคุณมากรักเลย บ๊ายบาย